เฮ้ย ยกเลิกงานมั่นและต้องการเรียนวิชาทางการแพทย์ นี่ไม่น่าเป็นคำที่ออกมาจากปากเจ้าเลยนะ อูเสวีย หรือเป็นเพราะเจ้าไม่มีวิญญาณทูตอัตลักษณ์กันถึงได้ตัดสินใจแบบนี้ แต่ต่อให้เจ้าจะไม่มีมัน ทุกคนในวังหลินล้วนแล้วแต่จะปกป้องเจ้าโดยเฉพาะปู่ แล้วอะไรกันล่ะ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัดสินใจในเรื่องนี้กัน ท่านลุง ท่านปู่ ข้านะจะไม่ยอมเป็นคนไร้ค่า หรือขยะในสายตาคนอื่นอีกแล้วค่ะ ฮ่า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 กล่าวได้ดีมาก สมแล้วที่เป็นหลานรักของปู่ ถ้างั้นข้าขอตัวไปเรียนวิชาแพทย์ต่อที่ห้องนะคะ เจ้ารู้สึกว่าอูเสวียนางเปลี่ยนไปมากตั้งแต่ฟื้นขึ้นมาไหม ถ้าท่านพี่ยังอยู่แล้วก็ข้าเชื่อว่า เขาจะต้องมีความสุขมากแน่ๆนายท่าน นี่มันก็ตั้งเดือนหนึ่งแล้วนะ ที่ท่านไม่ได้ย่างก้าวออกจากห้องนี้เลย ท่านยังไม่เชี่ยวชาญเรื่องนี้ จากการทดลองกับอดีตปู่โรคจิตของท่านที่โลกเก่าอย่างนั้นหรอ ไม่แน่นอนจ้ะ หมายความว่าท่านกำลังแกล้งศึกษาวิชาแพทย์ต่างๆ เพื่อไม่ให้ผู้อื่นสงสัยสินะ แต่ตอนนี้คงถึงเวลาที่จะออกแสดงให้พวกเขาเห็นแล้วล่ะ แน่นอน แน่นอนอยู่แล้ว มีเพียงแค่ข้าเท่านั้นแหละ ที่เข้าใจท่านมากที่สุดในโลกนี้ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ข้าได้ยินว่าท่านปู่และท่านลุงของท่านยังไม่สามารถจับคนที่ลอบทำร้ายไอ้ขยะสองตัวนั่นได้เลย แถมตอนนี้ผู้คนมากมายยังคิดว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย แต่ท่านปู่ของท่านก็ยังยืนกรานที่จะปกป้องท่าน สิ่งที่จะสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตของข้าได้ ก็วิญญาณทูตอัตลักษณ์ของนายท่านไง ข้าว่าลองศึกษามันดีกว่า เข้าใจแล้ว แล้วเจ้าดอกไม้นี่มันทำอะไรได้บ้างครับนายท่าน ข้าก็ไม่รู้สิ นี่ โอ๊ยอย่าดึงข้านะ เมียวอีนั่นมันอะไรกัน เฮ้ยถามข้าแล้วข้าจะไปรู้เหรอ นายท่าน ท่านอย่าดึงข้าแบบนี้อีกนะ มันเจ็บนะรู้ไหม นายท่าน เมื่อกี้เจ้าเรียกใครว่านายท่านกัน แล้วเจ้ามาจากไหนกัน ข้าจะฆ่าเจ้า นายท่านปล่อยข้า ข้าจะไปจัดการเอง ข้าเข้าใจแล้ว เพราะงั้นโปรดสงบเสงี่ยมด้วย เจ้าเป็นใครกัน นายท่าน ข้าคือบุญทลิก เป็นวิญญาณทูตอัตลักษณ์ของนายท่าน นายท่านดูเหมือนว่าวิญญาณทูตอัตลักษณ์นี่จะไร้ประโยชน์นะ เป้าหมาย บุญทลิก ดอกบัวขาว ลักษณะเฉพาะ ตัวเล็ก อ่อนแอ เบาบาง เพศชาย อาจจะมีพลังต่อสู้ 0 ข้ามีประโยชน์นะ ข้ามีประโยชน์นะนายท่าน นายท่าน กลีบดอกของข้าสามารถกักเก็บพลังงานได้ และเมล็ดของข้าสามารถชำระล้างไขกระดูกได้ เพราะงั้นนายท่านอย่าทิ้งข้าเลยนะ ชำระล้างไขกระดูก ข้าคิดว่ามันอาจจะช่วยท่านลงได้ เอาอูเสีย เจ้าปิดห้องตายเพื่อเรียนตั้ง1 เดือน เจ้าออกมาแสดงว่าเจ้าคงเรียนเสร็จแล้วสินะ ค่ะท่านลุง ตอนนี้ดอกบัวกำลังบาน เดี๋ยวลุงสั่งให้พ่อครัวนำมันไปทำอาหารเย็นให้เจ้าละกัน ท่านลุง ข้าขอเช็คขาของท่านหน่อยได้ไหมคะ ได้สิ หลงชี ช่วยถกขากางเกงข้าขึ้นหน่อยสิ นี่มันไม่ใช่อาการบาดเจ็บธรรมดาเลยนะ พิษนี่ข้าได้ยินว่าแม้แต่ประมุขในกายชิงหยุนยังไม่สามารถรักษาได้เลย ท่านลุง ท่านเชื่อใจข้าไหม ลุงเชื่อใจเจ้า ท่านลุงได้โปรดอ้าปากด้วยค่ะ เอ๊ะ นั่นอะไรอะ นี่มันคืออะไรกัน มันคือเมล็ดของดอกบัวที่ข้าเก็บมาเมื่อวันก่อนนะคะท่านลุง นายท่าน ร่างกายของท่านอ่อนแอ แถมท่านยังกินเม็ดบัวที่มีสรรพคุณในการกล่อมประสาทไปอีก ข้าคิดว่าข้าควรสั่งให้พ่อครัวปรุงซุปขิงให้ท่านกินนะครับ ไม่ต้อง ถึงนางจะดื้อขี้เล่นไปหน่อย แต่ยังไงนางก็เป็นหลานแท้ๆของข้า มีสายเลือดเดียวกัน เป็นคนในตระกูลจินเหมือนกัน แม้ว่าข้ากับท่านพ่อจะต้องตายในวังหลิน แต่เจ้าจะต้องอยู่รอดเพื่อปกป้องอูเสียนะ ลงฉุย ข้าเชื่อว่ามันไม่มีอะไรทำให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในวังหลินหรอกครับ <laughs> เสียน้อยของข้านางอยู่ที่ไหนกัน เรียนนายท่านที่เคารพ ตอนนี้นายหญิงกำลังอยู่ที่สวนขอรับ แล้วทำไม วันนี้นางถึงยอมออกจากห้องกันล่ะ ข้ารู้เพียงว่านายหญิงนำเม็ดบัวหิมะเท่าฐาน ให้ท่านลุงของท่านกินเท่านั้นขอรับ ขอบใจมาก นายท่าน และตอนนี้พวกสามอาณาจักรกำลังเริ่มเคลื่อนไหวแล้วขอรับ ในที่สุดพวกนั้นมันก็เริ่มกระสับกระส่ายแล้วสินะ เอ๋ เจ้าออกไปได้แล้ว ขอรับนายท่าน เมล็ดดอกบัวขาวใช้เวลา1 ปีในการสร้างเมล็ดออกมา2 เม็ด ซึ่งตอนนี้นายท่านใช้ไป1 เม็ดแล้ว จึงเหลือเพียงแค่3 เม็ดเอง แถมนายท่านยังใจกว้างเกินไปแล้ว ที่ใช้เมล็ดบัว1 เม็ดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของท่านลุงนะ ก็สำหรับท่านลุงมันมีค่ามากนี่ ผู้คนมากมายทำได้แม้แต่สังหารครอบครัวตัวเอง เพื่อที่จะได้เม็ดบัวหิมะเถ้าถ่านเพียงแค่เม็ดเดียว เมื่อกี้ข้าได้ยินพวกเจ้าพูดกันว่า ได้ให้เม็ดบัวนั่นกับท่านลุงของเจ้าไปสินะ แถมเจ้ายังไม่คิดจะเสียดายมัน เฮ้ย ทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ไม่ใช่ว่าแกหายหน้าไปเป็นเดือนแล้วหรอ ว่าแต่ทำไมเจ้าถึงได้มาอยู่ที่ห้องข้ากัน ก็ข้ามารอเจ้าอย่างไงล่ะ แล้วเจ้าต้องการอะไรจากข้ากัน ข้าไม่อยู่ตั้งนาน เจ้าไม่คิดถึงข้าบ้างหรอ แล้วทำไมข้าต้องคิดถึงเจ้าด้วยล่ะ แล้วนี่เจ้าไม่อยากรู้อยากเห็นหรอ ว่าข้าไปทำอะไรที่ไหนมา แล้วทำไมข้าต้องอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเจ้าด้วยล่ะ คำพูดของเจ้ายังเย็นชาเหมือนเดิมเลยนะ ยี่ไอปีศาจ นี่แกกล้าลวนลามนายท่านของข้างั้นเหรอ ข้าจะจัดการเจ้า <laughs> อีนายท่าน <laughs> นายท่าน ข้าต้องขอโทษด้วย ที่ไม่สามารถปกป้องท่านได้ พอดีไอปีศาจนั้นมันแข็งแกร่งเกินไป อีกไม่นานข้าจะต้องออกไปทำธุระยาวนานกว่ารอบนี้ และถ้าเจ้าคิดถึงข้าแล้วก็ ข้าจะรีบกลับมาทันทีเลยนะ อูเสียน้อยของข้า ไม่ล่ะ ข้าไม่มีทางเรียกเจ้าออกมาหรอก เพราะว่ามันเสียเวลาอ่านหนังสือของข้า และก็อย่ามาเรียกข้าว่าเสียน้อยของเจ้าอะไรของเจ้าด้วย ฮ่าฮ่า เสียน้อย นี่เจ้าไม่แคร์ข้าขนาดนี้เลยเหรอ นายท่าน แย่แล้ว คุณหนูคุณหนู ตอนนี้แย่แล้ว พิษของนายท่านกำเริบ และเขาอ้วกออกมาเป็นเลือดด้วยขอรับ คุณหมอ ตอนนี้อาการลูกชายของข้าเป็นอย่างไรบ้าง ท่านเจ้าวังริน ข้าว่าท่านเตรียมจัดงานศพดีกว่า มันไม่มีทางอื่นแล้วหรอ ที่จะช่วยนายท่านได้นะ ไม่มีหรอก และข้าคาดว่าเขาคงจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึงคืนนี้ ท่านเจ้าวังริน ทำไม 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 ทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ใคร ใครที่ไหนมันกล่าวว่าท่านลุงของข้าจะมีชีวิตอยู่ไม่ถึงคืนนี้กันฮะ คุณหนู คุณหนูมาที่นี่เหรอ มันช่างไร้สาระสิ้นดี อูเสีย เจ้ามาทำอะไรที่นี่กัน ข้ามารักษาท่านลุงค่ะท่านปู่ รักษานายท่านอย่างนั้นเหรอ ถ้านายท่านไม่กินเม็ดบัวของคุณหนูเข้าไปแล้วก็ นายท่านคงไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ ข้าไม่อยากเสียเวลามาต่อล้อต่อเถียงกับเจ้านะ เพราะงั้นทำตามที่ข้าสั่งด้วย ข้าต้องการเตาถ่านร้อนๆ10 ใบ นำมันไปไว้ที่ห้องของท่านลุง จากนั้นปิดประตูให้หมด ข้าจะขับพิษของท่านลุงด้วยการฝังเข็ม